Blissing Me Podcast เคียงข้างเข้าใจวัยนิสิตนักศึกษา สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาพูดคุยกับแขกรับเชิญสุดพิเศษของเรานะคะ เป็นแพทย์ประจำบ้าน แล้วก็คุณหมอคนนี้นะคะ เป็นผู้เขียนหนังสือที่ชื่อว่าสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าวัยรุ่นค่ะ หรือก็คือหมอจริงนั่นเอง ขอเชิญคุณหมอแนะนำตัวด้วยค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะ ชื่อจริงนะคะ ชื่อจริงคือแพทย์หญิงชญานินฟุ้งสถาพรนะคะ <laughs> ชื่อเล่นชื่อจริงอย่าเพิ่งงงนะคะ <laughs> ตอนนี้เป็นแพทย์ประจำบ้านจิตเวชเด็กและวัยรุ่นที่เมือง Tufts Medical Center ที่ รัฐ แมสซาชูเซตส์ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ จบการศึกษาจากคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์แล้วก็ทำงานอยู่ที่ไทย 2-3 ปี แล้วก็ไปเรียนจิตแพทย์ผู้ใหญ่ ที่ฮาวายค่ะ อยู่ 3 ปี แล้วก็ตอนนี้เรียนจิตแพทย์เด็กอยู่ค่ะ อีกปีนึงก็จะจบแล้วค่ะ
เป็นกำลังใจให้หมอจริงเลยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณคุณพาที่ชวนเข้ามาคุยกันในพอดแคสต์ในวันนี้นะคะ
อ๋อยินดีมากๆค่ะ ก็เบื้องต้นอยากรู้จักหมอจริงมากขึ้นค่ะว่าแบบตอนที่เราเข้ามหาลัยใหม่ๆย้อนกลับไปเนาะตอนที่เรายังเป็นแบบนักศึกษาเป็นเฟรชชี่อะไรอย่างนี้อยากทราบว่าแบบเรื่องราวตอนนั้นเป็นยังไงบ้างแบบมีสภาวะอะไรที่ต้องปรับตัวไหม
อ๋อ มีเยอะเลยค่ะ เพราะว่าช่วงนักศึกษาก็จะเป็นช่วงวัยเปลี่ยนผ่านจากวัยรุ่นไปเป็นผู้ใหญ่ตอนต้นเนาะ ตอนนั้นของหมอที่จำได้ก็คือ อยู่หอนะคะ เพราะว่าที่บ้านเนี่ยอยู่ไกลนิดนึง ถ้าจะเดินทางมาจุฬาเนี่ยประมาณชั่วโมงครึ่งถึง2ชั่วโมง แล้วบางทีรถติดก็แบบ
อ๋อ
คิดว่าไม่น่าจะได้ก็เลยโอเคมาอยู่หอละกัน แล้วพอมาอยู่หอสักพักหนึ่งไอความรู้สึกแรกที่รู้สึกว่าแบบชีวิตเปลี่ยนไปก็คือรู้สึกว่าเฮ้ยหลังจากเนี้ยเราจะไม่ได้อยู่บ้านแบบเต็มตัวแล้วนะ เพราะว่าพอการเรียนแพทย์อยู่หอซะส่วนใหญ่ใช่ไหมคะ พอจบแพทย์ไปก็ต้องไปใช้ทุน ซึ่งก็มักจะอยู่ไกลบ้านเข้าไปอีก แล้วก็หลังจากนั้นก็จะไปเรียนต่อ ซึ่ง เวลาที่เราจะอยู่บ้านแบบตอนช่วงมัธยมเนี่ยจะไม่มีแล้ว อันนั้นคือเป็นช่วงที่รู้สึกว่าต้องปรับตัวเยอะเลยว่าเราจะต้องอยู่คนเดียวนะ เป็นครั้งแรกที่จะต้อง อยู่หอดูเรื่องการกินเองไม่ได้มีใครมาคอยทำกับข้าวให้ แล้วก็มีการ จัดการเรื่องของการเงินเองพอดีคุณแม่หมอให้เป็นเงินเดือนก็คือให้เงินมาทั้งเดือน แล้วก็เราก็จะต้องจัดการว่าจะจ่ายค่าหนังสือเท่าไหร่จะซื้ออาหารเท่าไหร่จะ ค่าใช้จ่ายประจำตัวเท่าไหร่ แล้วก็ในเรื่องของ เรื่องตารางชีวิตก็จะไม่มีใครมาคอยคุมเราเพราะว่าเราอยู่หอบางหอก็จะมีเคอร์ฟิวบางหอก็ไม่มีไม่เหมือนที่เวลาเรากลับบ้านตอนช่วงมัธยมถ้ากลับบ้านดึกแม่ก็จะถามว่าไปไหนมาไปทะเลไทยหรือเปล่าแต่ว่าที่นี่คือไม่มีใครมาถามเราเลยเราเป็นเจ้าของชีวิตตัวเองแล้วก็ต้อง จัดการชีวิตตัวเองก็รู้สึกว่าค่อนข้างเป็นอะไรที่ ใหม่ขึ้นนะคะเป็นเรื่องที่ไม่ได้เจอในช่วงมัธยมค่ะ
แล้วใน part ของเรื่องเพื่อนอะไรเงี้ยคือหลายๆคนอาจจะกังวลว่าไปเข้ามหาลัยใหม่จะหาเพื่อนได้ไหมหรือว่าแบบเวลาที่เราเพิ่งเข้าเรียนมหาวิทยาลัยใหม่ๆอะค่ะหลายๆคนก็จะเจอกับเหตุการณ์ที่ไม่เคยเจอมาก่อน อยากให้คุณหมอแชร์จากประสบการณ์หรือว่าจากการทำงานที่คุณหมอทำอะค่ะว่า มีเรื่องไหนที่ต้องปรับตัวและมีวิธีการยังไงบ้างคะ
อ๋อได้เลยค่ะในเรื่องของเพื่อนนะคะต้องเข้าใจก่อนว่าช่วงวัยรุ่นจนถึงผู้ใหญ่ตอนต้นเนี่ยเนาะจะเป็นช่วงที่ มีการค้นหาตัวเองนะคะในเทอมของศัพท์ทางจิตวิทยาพัฒนาการที่มีแต่ละขั้นแต่ละขั้นของคุณอีริก อีริกสันเนี่ยเขาก็จะใช้คำว่า identity versus role confusion นะคะ identity ก็คือความเป็นตัวของตัวเองคือเป็นตัวตนของเราเองนะคะ ซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็จะมีตัวตนต่างกัน เช่น ตัวตนในเรื่องของ ว่าอาชีพการงานเราอยากทำอาชีพอะไร ตัวตนในเรื่องของความสัมพันธ์ว่าเรา ชอบผู้หญิงผู้ชายชอบทั้งสองเพศ หรือว่าอยากคบกับใคร ในเรื่องเพื่อนเราเป็นคนแบบไหน เราเป็นคนยังไงในสังคม อยู่จุดไหนในสังคมแบบนี้ค่ะ แล้วก็ role confusion role คือหน้าที่ confusion คือความ สับสนนะคะ คือช่วงวัยรุ่นถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ผ่านจุดเรื่องของการค้นหาตัวเอง ไม่ได้รู้ว่าเราเป็นใครชอบทำอะไรเนี่ย เราอาจจะเกิดความสับสนในตัวเองได้ว่า เอ๊ะ เราเกิดมาทำอะไร วัยรุ่นก็จะมีเรื่องของการ คิดในการเป็นนามธรรมมากขึ้นแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นในเรื่องเพื่อนในกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยค่อนข้างจะสำคัญมาก เพราะว่าส่วนใหญ่เรามักจะ คบกับเพื่อนที่มีนิสัยคล้ายๆกับเรา มีความชอบคล้ายๆกับเรา แล้วก็พาเราไปในทางที่ ชีวิตของเราเนี่ยอยากจะไป เช่น บางคนชอบแบบ ชอบเล่นเกม บางคนชอบอ่านหนังสือ บางคนชอบทำกิจกรรมเข้าสังคมแบบนี้ค่ะ ก็กลุ่มเพื่อนก็จะเป็นกลุ่มที่จะพาเราไปในจุดนั้นได้ค่ะ
ค่ะแล้วก็ มันจะมีเหมือนกับว่าเคสประมาณว่าโอเคสมมุติว่าเราเรียนหญิงล้วนมาหรือว่าเรียนชายล้วนมาอะไรแบบนี้ค่ะเราเข้าไปในมหาวิทยาลัยเนาะไปเจอสภาพแวดล้อมที่เรียนสหและเรียนปนกันผู้หญิงผู้ชายอย่างเงี้ยค่ะอย่างของพาที่เคยเจอก็คือแบบเราเรียนหญิงล้วนมาใช่ไหมหมอจริงแล้วทีเนี้ยเราเจอเพื่อนผู้ชายครั้งแรกๆเรารู้สึกแบบเฮ้ยเราไม่กล้าคุยกับเขาเราก็จะแบบเหมือนกับมีเราก็มีความคาดหวังว่าเขาควรจะเป็นแบบนี้แบบนี้ที่เราแบบอาจจะเคยเห็นจากหนังสือหรือว่าเพื่อนเล่าให้ฟังอะไรเงี้ยแล้วบางครั้งก็ทำให้รู้สึกว่า เราก็รู้สึกว่าเขาแปลกๆเช่นแบบบางทีเขาแตะตัวเราแบบไม่ได้ขออนุญาตอะไรอย่างเงี้ยหมอจริง แบบมีคำแนะนำแบบนี้ไหมเพราะว่าแบบบางทีเราก็เจอแล้วรู้สึกอึดอัดเหมือนกันประมาณนั้นนะคะ
อืม อืมได้เลยค่ะต้องถามก่อนว่าตอนนั้นคุณพาทำยังไงคะปรับตัวยังไง
ตอนนั้นก็เอาจริงๆคือตอนเจอก็จะโมโหนิดนึงค่ะว่าแบบเอ้ยทำไมเขาไม่รู้มาก่อนอะไรแบบนี้แต่ว่า พอเราได้เหมือนกับว่าได้คุยกับเขามากขึ้นใน part หลังๆตอนแบบเราผ่านมาสัก2-3 ปีอะไรแบบนี้ค่ะก็ เขาก็บอกว่าเขาไม่รู้ว่าต้องขอก่อนอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบเป็นคนที่เขาอาจจะเคยชินกับเพื่อนที่แตะตัวได้อยู่แล้วอะไรแบบนี้เหมือนกันนะคะ
อืมค่ะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีเนาะในเรื่องของการปรับตัวนะคะเพราะว่าพอเราอยู่ชั้นมหาวิทยาลัยแล้วแต่ละคนก็จะมาจากต่างที่กันต่างพ่อต่างแม่ต่างครอบครัวต่างสังคมบางคนก็มาจากหญิงล้วนอย่างเช่นคุณพาหรือว่าบางคนอย่างเพื่อนคุณพาก็มาจากสหซึ่งมีการแบบแต่ตัวเพื่อนเพศตรงข้ามได้อย่างไม่ได้คิดว่าต้องกังวลอะไรแต่ว่าเนื่องจากว่าแต่ละคนเนี่ยมาจากต่างที่กันเพราะฉะนั้นในความคิดเห็นของหมอก็คือการสื่อสารให้ทั้งสองฝ่ายเข้าใจกันอันนี้สำคัญที่สุดเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณพาทำก็คือสื่อสารให้เพื่อนเข้าใจว่าเอ้ยเราไม่ชอบแบบนี้นะอย่าทำได้ไหมหรือว่าถ้าจะแตะตัวต้องขอเราก่อนแบบนี้ค่ะก็จะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้ว่าโอ้เรามี ความคิดอย่างนี้อยากให้เพื่อนปฏิบัติกับเราแบบนี้แล้วส่วนใหญ่เพื่อนที่ดีเขาก็จะเข้าใจเราใช่ไหมคะเขาก็จะแบบอ๋อโอเคเพราะว่าเธอมาจากหญิงล้วนเธอก็เลยไม่ชอบให้ผู้ชายมาแตะตัวรู้สึกว่าไม่สบายใจงั้นเราก็จะไม่แตะตัวเธอหรือว่าถ้าเราจะแตะเราจะขออนุญาตก่อนแต่ว่า เพื่อนบางคนที่อาจจะไม่ได้ใส่ใจความรู้สึกเราเท่าไหร่ก็อาจจะมีการ ยังทำต่อทำให้เราไม่สบายใจแบบนี้ค่ะก็อาจจะเป็นการสกรีนคนที่จะไม่ใช่เพื่อนที่แท้จริงของเราออกไปได้เหมือนกันเพราะว่าถ้าเราสื่อสารออกไปแล้วแต่ว่าเขายังทำสิ่งที่เราไม่ชอบอยู่ก็อาจจะเป็นเวลาที่ต้องมาทบทวนดูแล้วว่าโอ้คนคนนี้เราจะคบต่อไหมหรือว่าเราจะ พอแล้วไม่คบกับคนคนนี้ต่อแล้วก็ไปคบกับเพื่อนที่ทำให้เราสบายใจดีกว่าค่ะ
อืมฟังคุณหมอก็รู้สึก happy มากขึ้นค่ะแบบมันมีทางออกตรงนี้แล้ว
<laughs> ใช่เลยค่ะก็อย่างที่คุณพาทำก็คือถูกต้องแล้วค่ะ
ความรักครั้งแรกในมหาวิทยาลัย เราก็จะไม่รู้ว่าต้องวางตัวกับเขายังไงอะค่ะบางครั้งก็จะแบบโกรธกันแล้วก็อยากรู้ว่าแบบเฮ้ยทำไมเขาเงียบแล้วหายไปเลยเพราะว่าเราแค่อยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
อืมค่ะในเรื่องของความรักเนาะในช่วงจะมัธยมมหาวิทยาลัยส่วนใหญ่ก็จะเป็นวัยที่หลายๆคนมีความรักครั้งแรกนะคะแล้วก็ต้องเข้าใจก่อนว่าเวลาเราทำอะไรครั้งแรกเราก็จะไม่อาจจะไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงใช่ไหมคะเหมือนกับ แบบพูดหน้าชั้นครั้งแรกเราก็อาจจะมีการประหม่าไม่แน่ใจว่า พูดแบบนี้เพื่อนจะชอบหรือไม่หรือว่าจะต้องสื่อสารยังไงความรักก็เหมือนกัน เวลาที่เรามีรักครั้งแรกเราไม่ได้รู้ว่า ควรจะทำตัวยังไงอีกฝ่ายหนึ่งเขาจะชอบไหมหรือว่าเขาจะไม่ชอบแล้วสไตล์การสื่อสารเป็นยังไงนะคะ ซึ่ง พอมันเป็นครั้งแรกก็อยากจะแนะนำให้ทุกคนทำตัวสบายๆนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้เกิดมาพร้อมกับคู่มือที่บอกว่าแบบ จะรักอีกคนนึงต้องทำยังไงจะปฏิบัติตัวยังไงให้อีกฝ่ายหนึ่งชอบเราแบบนี้ใช่ไหมคะเราไม่ได้เกิดมาพร้อมกับคู่มือเหล่านั้นเราก็ต้องทดลองกันไปนะคะแล้วก็คล้ายๆกับเพื่อนนะคะคนรักก็เหมือนกันมาจากต่างพ่อต่างแม่ต่างครอบครัวต่างวัฒนธรรมถ้าบางคนคบกับแฟนต่างชาติ
ใช่ค่ะ
อาจจะมีอะไรที่ต้องปรับตัวเข้าหากันเยอะหน่อยนะคะในเรื่องของสไตล์การสื่อสารที่คุณพาพูดหมอคิดว่าสำคัญก็คือถ้าเกิดว่าเรามีสไตล์การสื่อสารที่ไม่ตรงกันเนี่ยอาจจะทำให้มีการเข้าใจผิดกันมากขึ้นแล้วก็เวลาที่มี ความ ทะเลาะกันอะไรแบบนี้นะคะถ้าสมมติลองคิดดูว่า ฝ่ายหนึ่งเป็นแบบชอบเงียบแบบโอเคฉันทะเลาะแล้วฉันขอ กลับไปปรับอารมณ์ตัวเองแป๊บนึงแล้วก็อีกชั่วโมงนึงค่อยมาคุยกันแต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเป็นแบบไม่นะถ้าฉันทะเลาะเนี่ยฉันจะต้องเคลียร์ทันทีไม่งั้นฉันไม่สามารถไปทำอะไรอย่างอื่นได้มันก็จะคิดวนอยู่ในหัวนะคะเห็นคุณพายิ้มแสดงว่า
ใช่ค่ะ
<laughs> เคยผ่านประสบการณ์นี้มาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
<laughs> ค่ะก็เรื่องสไตล์การสื่อสารก็สำคัญเหมือนกันหมอคิดว่าจะต้องคุยกันกับคนรักนะคะว่า ถ้าสมมติว่าเราทะเลาะกันเราจะทำยังไงดีบางคู่อาจจะมี กฎว่า ทะเลาะกันแล้วห้ามงอนกันข้ามคืนก่อนนอนเนี่ยจะต้องมาปรับความเข้าใจกันหรือว่าถ้าบางคู่เป็นสไตล์คล้ายๆกันคือแบบแนวแบบชอบเงียบหายเหมือนกันก็โอเคแต่คนต่างคนก็ไปเงียบไปทำความเข้าใจตัวเองไปทำความเข้าใจกับเรื่องที่เราทะเลาะกับคนรักแล้วก็หลังจากที่ปรับอารมณ์ตัวเองแล้วก็ค่อยโทรหากันหรือว่าค่อยมานัดเจอกันอีกทีแบบนี้ก็ได้สไตล์การสื่อสารแต่ละคนไม่เหมือนกันถ้าเกิดว่าเราทำความเข้าใจอีกฝ่ายหนึ่งก็จะช่วยทำให้ปรับความเข้าใจกันได้ค่ะ
หลักคือการที่เราสื่อสารให้เขารับรู้สิ่งที่เขาต้องการ แล้วก็ปรับวิธีจูนเข้าหากัน
ใช่ค่ะ
แล้วในกรณีที่เราก็พยายามปรับตัวแล้วนะแต่ว่ายังเข้ากับเขาไม่ได้อะค่ะคุณหมอมีคำแนะนำตรงนี้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ อันนี้พยายามปรับตัวแล้วแต่ว่าเข้ากับเขาไม่ได้ก็จะมีทั้งเรื่องของเพื่อนเนาะแล้วก็เรื่องของคนรักด้วยนะคะในช่วงมหาวิทยาลัย เพื่อนก็จะ มีความแตกต่างจากช่วงมัธยมไปเพราะว่าถ้าอย่างมัธยมส่วนใหญ่เราก็จะนั่งอยู่ในห้องเพื่อนในห้องเนี่ยก็เรียนกัน6 7 8คาบก็คือเจอกันทั้งวันเลยนะคะแล้วอาจารย์ก็เดินเปลี่ยนไปแต่ว่าถ้าเป็นของมหาวิทยาลัย ส่วนใหญ่แล้วเราจะต้องลงวิชาที่ตัวเองชอบหรือว่าสนใจหรือว่าวิชาบังคับปนๆกันไปซึ่งอาจจะทำให้เราไม่ได้เรียนกับเพื่อนที่สนิทหรือว่าเรียนกับเพื่อนที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันได้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นการเจอกันอาจจะน้อยกว่า ช่วงมัธยมนะคะอันนี้พูดไปซะยาวเลยนะคะกลับมาให้คำถามของคุณพาก็คือถ้าสมมุติว่าเราพยายามปรับตัวแล้วพยายามทำความเข้าใจแล้วแต่ว่าก็ยังเข้ากันไม่ได้อันนี้หมอว่ามันก็น่าเสียใจเนาะแล้วก็น่าเสียดายที่แบบโอ้ก็เป็นเพื่อนกันมาแต่ว่า พยายามแล้วก็ยังเข้ากันไม่ได้อยู่ดี หมอคิดว่าให้เรามาดูว่าในแต่ละสถานการณ์นั้นนะคะเรามีตัวเลือกอะไรบ้าง ข้อที่1ก็คือโอเคอะลองพยายามปรับความเข้าใจต่อไป เขาอาจจะเข้าใจเราผิดตรงนี้แต่ว่าเราอยากจะอธิบายให้เขาฟังว่าเราไม่ใช่คนแบบนี้นะไม่อยากให้เขาเข้าใจผิด ลองคุยกับเขาต่อไปได้ไหมหรือว่าอันดับที่2คือถ้าเราลองคุยแล้วเขาไม่เชื่อเราหรือว่าลองคุยแล้วทะเลาะกันยิ่งมากขึ้นไปอีกอาจจะให้เพื่อนหรือว่าให้บุคคลที่3ไปปรับความเข้าใจให้ดูไหมหรือว่าจะเขียนจดหมายแล้วแต่คนนะคะหรือว่า อีกวิธีหนึ่งก็คือปล่อยผ่านไปละกันแล้วก็เดี๋ยวพอเขาอยากจะกลับมาเข้าใจเราอยากจะกลับมาคบกับเราแล้วเขาก็คงจะกลับมาเองแบบนี้นะคะเรามีตัวเลือกหลายอย่างเลยว่าจะทำยังไงก็ได้เนาะเพราะว่า สำหรับบางความสัมพันธ์ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่พยายามอยู่ฝ่ายเดียวหมอว่าอาจจะต้องถึงเวลามาคิดแล้วแหละว่าเราจะไปต่อหรือว่าจะพอดีนะคะทั้งเรื่องของเพื่อนแล้วก็เรื่องของแฟนเหมือนกันเพราะความสัมพันธ์จริงๆควรจะเป็นความสัมพันธ์ที่ ทำให้ทั้งสองฝ่ายมีความสบายใจแล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันแต่ถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่มีความบั่นทอนจิตใจทั้งสองฝ่ายทะเลาะกันอยู่นั่นแหละไม่มีอะไรดีขึ้นเลยก็อาจจะถึงเวลาที่เรามาดูว่าแบบเอ๊ะหรือว่าเราไม่คบคนนี้ต่อไปแล้วแล้วก็ไปคบคนที่เข้าใจเราดีกว่าค่ะ
สุดท้ายนี้อยากให้คุณหมอฝากถึงน้องๆปีหนึ่งที่เพิ่งกำลังจะเข้าเรียนมหาวิทยาลัยอะค่ะในเรื่องของความสัมพันธ์และการปรับตัวด้วยค่ะ
ได้เลยค่ะในเรื่องของเทคนิคการปรับตัวนะคะหมอคิดว่า แต่ละคนที่เข้ามาถึงมหาวิทยาลัยก็จะ ผ่านช่วงการเปลี่ยนผ่านมาหลายครั้งเนาะเช่นป.6 เป็นม.1 นะคะอาจจะบางคนอาจจะย้ายโรงเรียนบางคนอาจจะเปลี่ยนชั้น เปลี่ยนห้องเรียนม.3 เป็นม.4 แล้วก็ช่วงม.4 เข้ามหาวิทยาลัยบางคนก็อาจจะมีย้ายโรงเรียนระหว่างเทอมอะไรอีกนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องของการสร้างปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนใหม่เนี่ยยังไงเนี่ยเรามีทักษะนั้นอยู่แล้วเนาะว่าแบบจะเข้าหาเพื่อนยังไงชวนคุยยังไง คุยกับเรื่องที่เขาสนใจยังไงนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยหมอคิดว่าถ้าอยู่ในวัยมหาวิทยาลัยแล้วก็ไม่น่าห่วงนะคะแต่ว่าเรื่องที่จะฝากไว้ที่หมอค้นพบตอนที่ เข้ามหาวิทยาลัยแล้วก็รู้สึกว่าโอ้ถ้ารู้ concept นี้เร็วกว่านี้ก็คงจะช่วยได้นะคะก็คือ ตอนนั้นเนี่ยหมอได้ดูซีรีส์ของฝรั่งนะคะชื่อ House เป็นซีรีส์เกี่ยวกับ คุณหมอเป็นกลุ่มอาจารย์หมอนะคะที่ช่วย คุณหมอดูเรื่อง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะดูเรื่อง โรคยากๆนะคะแล้วก็จะมีแบบมีคุณหมอหลายคนที่มารวมกลุ่มกันแล้วก็ดูโรคอะไรพวกนี้นะคะแล้วเขาก็อาจจะมีแบบไปกินข้าวด้วยกันบ้างนะคะคุยเล่นกันบ้างแล้วทีนี้มันเกิดมีหมอผู้หญิงกับหมอผู้ชายที่ทะเลาะกันนะคะแล้วก็ มีแบบทะเลาะกันใหญ่โตมากแล้วหมอผู้หญิงก็พูดว่าแบบ I thought we are friends ก็คือแบบนี่ฉันคิดว่าเราเป็นเพื่อนกันนะแล้วหมอผู้ชายก็ตอบว่า no we not friends we colleagues นะคะคือไม่เราไม่ใช่เพื่อนกันนะเราแค่เพื่อนร่วมงานแล้วตอนนั้นหมอแบบดูแล้วก็แบบเฮ้ยมันแบบเหมือนแบบ เกิดความปิ๊งในสมองเลยว่าแบบเฮ้ยมันเราไม่จำเป็นต้องเป็นเพื่อนกับทุกคนนะคือบางคนเนี่ยอาจจะเป็นแค่เพื่อนร่วมงานก็พอเป็นเพื่อนร่วมชั้นก็พอเป็นเพื่อนร่วมโลกก็พอแต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องเป็นเพื่อนแบบเพื่อนสนิทกันซึ่งหมอคิดว่ามันเกี่ยวกับความสัมพันธ์ในวัฒนธรรมแล้วก็การใช้ภาษาด้วยนะคะเพราะว่าถ้าอย่างภาษาอังกฤษเนี่ยคำแต่ละคำเนี่ยก็จะแยกกันชัดเจนเช่น friends ก็คือเพื่อน co-worker คือเพื่อนร่วมงานหรือ colleague ก็คือเพื่อนร่วมงาน classmate คือเพื่อนร่วมชั้นแบบนี้ค่ะแต่ว่าถ้าเป็นภาษาไทยคือมันจะมีคำว่าเพื่อนหมดเลยเพื่อนสนิทเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมชั้น แบบนี้นะคะทำให้ ในวัฒนธรรมของคนไทยเนี่ยไอความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะเบลอๆนิดนึงว่าแบบโอเคทุกคนเป็นเพื่อนกันหมดเลยแต่ว่าจริงๆแล้วเราไม่จำเป็นต้องเป็นเพื่อนกับทุกคนเราเป็นเพื่อนกับคนที่ทำให้เราสบายใจก็พอค่ะอันนี้ถามสั้นแต่ตอบยาวมากนะคะแต่หวังว่าทุกคนจะ นำความรู้แล้วก็ประโยชน์ที่ได้จากพอดแคสต์นี้ไปใช้ในเรื่องของการปรับตัวเข้าชั้นมหาวิทยาลัยค่ะ
เรียกได้ว่าวันนี้เราได้เทคนิคการปรับตัวจากหมอจริงไปเยอะมากๆเลยค่ะ ตั้งแต่เรื่องของเพื่อนไปจนถึงเรื่องของแฟน เช่นเรื่องที่ว่า คนเรามีบุคลิกชุดความคิดและสไตล์การสื่อสารที่แตกต่างกัน สิ่งสำคัญของเรื่องนี้เลยก็คือ การสื่อสารและการปรับวิธีการเข้าหากัน หรือถ้าเราพยายามแล้วนะก็ ยังปรับตัวเข้ากับเขาไม่ได้ ให้เราดูว่าแต่ละสถานการณ์เนี่ยเป็นยังไง แล้วก็จะมีขั้นตอนดังนี้ค่ะ ก็คือ 1 ดูสถานการณ์ว่ามีอะไรที่เราเข้าใจผิดหรือเปล่า 2 ก็คือถ้าเราลองคุยแล้วเนี่ยยังทะเลาะกันมากขึ้นเรื่อยๆ ให้เราลองหาวิธีปรับความเข้าใจ เช่นเขียนจดหมายหรือว่าให้บุคคลที่3ช่วย และ3ก็คือ ให้เวลากับตัวเราเองเนี่ยแหละ ทบทวนว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ดี เพราะว่าความสัมพันธ์เนี่ยก็คือไม่ใช่เรื่องที่เราต้องเก็บมาบั่นทอนจิตใจ ไม่ว่าจะเป็นกับเพื่อนหรือกับแฟน แต่ความสัมพันธ์น่ะมันก็คือความสบายใจที่เราจะไปต่อกัน สุดท้ายนี้ในพอดแคสต์นี้นะคะ ก็ขอขอบคุณคุณหมอจริงมากๆเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณพาสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ Blissing Me Podcast เคียงข้างเข้าใจวัยนิสิตนักศึกษา